เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
ผีเด็กน้อยในโรงเรียนร้างลมเย็นยะเยือกพัดโชยผ่านหน้าต่างบานเก่าคร่ำคร่าของโรงเรียนร้าง หลังใหญ่เสียงกรีดร้องของนกฮูกดังก้องกังวานในความมืดมิดราวกับเสียงโหยหวนของวิญญาณที่หลงเหลืออาคารไม้เก่าแก่ผุพังทรุดโทรมผนังลอกคราบสีจนเผยให้เห็นโครงสร้างไม้ที่ผุกร่อน ตามกาลเวลาเถาวัลย์เลื้อยพันเกาะเกี่ยวตามผนังราวกับงูยักษ์ที่กำลังคืบคลาน ต้าวและเพื่อนอีกสองคนมาร์คและเบนซ์ยืนอยู่หน้าประตูรั้วสนิมเหลืองพวกเขาส่องไฟฉายเข้าไปในโรงเรียนด้วยความหวาดระแวงดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นร่างของโรงเรียนที่ดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่เคยได้ยินเล่าลือมึงแน่ใจนะว่าจะเข้าไปจริงๆวะต้าวมาร์คเอ่ยถามเสียงสั่นนอร่างกายของเขาสั่นเทาจากความกลัวแน่สิว่ากลัวอะไรกันนักหนาแค่โรงเรียนร้างนี่นาต้าวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้ดูมั่นใจแต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เบนซ์มองไปรอบๆด้วยความระแวง เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงได้ยินเสียงอะไรปะเสียงที่เบนซ์พูดถึงคือเสียงร้องไห้เบาๆที่เหมือนจะมาจากภายในโรงเรียนมันเป็นเสียงร้องไห้ของเด็กเสียงที่ฟังแล้วเจ็บปวดและน่าเวทนาพวกเขาค่อยๆผลักประตูรั้วที่ผุกร่อนออกแล้วเดินเข้าไปในโรงเรียนอย่างระมัดระวังเสียงฝีเท้าของพวกเขากระทบกับพื้นไม้ที่ผุพังดังเอียดอาดทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก ภายในโรงเรียนมืดมิดและเงียบสงัดราวกับหลุมศพไฟฉายส่องไปยังห้องเรียนที่เรียงรายอยู่สองข้างทางห้องเรียนแต่ละห้องดูเหมือนจะกลืนกินแสงไฟฉายเข้าไปหมดทำให้มองเห็นได้เพียงเงาของเฟอร์นิเจอร์เกิลที่ตั้งเรียงรายอยู่ ห้องสุดท้ายทางซ้ายนั่นแหละที่เขาว่ากันว่าเป็นห้องของเด็กคนนั้นมาร์กกระซิบพวกเขาเดินเข้าไปในห้องสุดท้ายอย่างช้าๆประตูไม้บานเก่าคร่ำคร่าเปิดออกเผยให้เห็นพายอในห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองเฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกทิ้งไว้ ในสภาพที่รกรุงรังตุ๊กตาตัวเล็กๆที่ขาดแขนขาดขาตั้งอยู่บนโต๊ะเก่า ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในห้องเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้นและใกล้ตัวมากขึ้น พวกเขาส่องไฟฉายไปรอบๆห้องแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากเงาของตัวเองที่สั่นเทาใคร ใครอยู่ตรงนั้นต้าวถามเสียงสั่น ไม่มีใครตอบแต่เสียงร้องไห้กลับดังขึ้น เรื่อยๆพวกเขาระมัดระวังเดินเข้าไปในห้องลึกเข้าไปอีกจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าหน้าต่างบานเก่าที่มองเห็นทุ่งนาอันกว้างใหญ่ แสงจันทร์ส่องกระทบกับพื้นทำให้พวกเขาเห็นรอยเท้าเล็กๆประหลาดบนพื้นดินรอยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนจะเคลื่อนที่ไปทั่วห้อง นี่มันรอยเท้าเด็กชัดดะเลยมาร์คพูดขึ้นเสียงสั่น แล้วใครจะมาเดินเล่นในโรงเรียนร้างตอนกลางคืนแบบนี้ล่ะวะต้าวตอบพวกเขามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่คืบคลานเข้ามาในหัวใจแสงไฟฉายส่องกระทบกับรอยเท้าเล็กๆบนพื้นไม้ที่ผุกร่อนรอยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนจะเคลื่อนที่ไปทั่วห้องราวกับมีใครบางคนกำลังเดินเล่นอยู่พวกเขาตามรอยเท้าไปเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่หน้าต่างบ่อ หานอเก่าที่ผุพังลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเข้ามาในห้องทำให้พวกเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างพวกเขาเห็นเพียงความมืดมิด และทุ่งนาอันกว้างใหญ่ที่เงียบสงัด นี่มันรอยเท้าเด็กชัดๆเลย มาร์คพูดขึ้นเสียงสั่นร่างกายของเขาเริ่มสั่นเทาจากความกลัว แล้วใครจะมาเดินเล่นในโรงเรียนร้างตอนกลางคืนแบบนี้ล่ะวะ ต้าวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะให้ดูมั่นใจ แต่ในใจของเขากลับรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เบนซ์ค่อยๆก้มลงไปดูรอยเท้าเหล่านั้นอย่างใกล้ชิด ดูสิรอยเท้ามันยังชัดเจนอยู่เลยเหมือนเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เอง อย่าบอกนะว่า ต้าวเบือนหน้าหนี อย่าบอกว่าอะไร มาร์คถามด้วยน้ำเสียงที่ลุ้นระทึก อย่าบอกนะว่ามีผีเด็กอยู่ในนี้ ต้าพูดออกมาเบาๆแต่พอได้ยินเสียงตัวเองพูดออกไปเขาก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว พวกเขาส่องไฟฉายไปทั่วห้องอีกครั้งพยายามหาอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นเบาะแสแต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากรอยเท้าเล็กๆที่ดูเหมือนจะท้าทายความกล้าของพวกเขา เราควรจะออกไปจากที่นี่แล้วนะ เบนพูดขึ้นเสียงเบาๆ แต่เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร ต้าวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ดื้อรั้น ถ้ามันเป็นผีจริงๆเราจะทำยังไง มาร์คถาม เราจะเผชิญหน้ากับมัน ต้าวตอบด้วยความมั่นใจที่ดูเหมือนจะเกินจริง พวกเขายังคงยืนอยู่ตรงหน้าต่างมองไปยังรอยเท้าเล็กๆบนพื้น ด้วยความหวาดกลัวและความสงสัย พวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากความมืดบรรยากาศในห้องเรียนเก่าแก่เริ่มหนาแน่นขึ้นทุกขณะลมเย็นยะเยือกพัดโชยผ่านหน้าต่างบานเก่าที่ผุกร่อนเสียงและหมอกกระทบกับกระจกแตกหักดังกังวานราวกับเสียงร้องไห้คร่ำครวญของวิญญาณต้าวมาร์คและเบนยืนตัวแข็งทื่อมองรอยเท้าเล็กๆที่ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา เฮ้ยมึงมึงได้ยินเสียงอะไรปะ เบนเอ่ยขึ้นเสียงสั่นทำลายความเงียบที่น่ากลัวเสียงอะไรวะ ต้าวถามกลับไปน้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นเครือเหมือนเสียงเสียงเด็กหัวเราะมาร์คตอบพร้อมกับชี้ไปยังมุมมืดของห้องทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและใกล้ตัวมากขึ้นเสียงหัวเราะนั้นฟังดูไร้เดียงสาแต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยราวกับรอยร้าวในหัวใจพวกเขาส่องไฟฉายไปยังมุมมืดที่ได้ยินเสียงหัวเราะ แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ตั้งเรียงรายอยู่ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ต้าวถามด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวอย่าบอกนะว่า มาร์คเบือนหน้าหนีอย่าบอกว่าอะไรเบนถามอย่าบอกนะว่ามีผีเด็กอยู่ในนี้จริงๆต้าวตอบเสียงเบาๆเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้ตัวมากขึ้นจนพวกเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจของเด็กคนนั้นที่เป่ารดต้นคอ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ออกมาเถอะนะต้าวตะโกนออกไปด้วยความกล้าหาญที่พยายามจะกลบเกลื่อนความกลัวที่อยู่ในใจแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกลืนกินเสียงอื่นๆไปหมด พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องมองจากหลายคู่ตาพวกเขาหันซ้ายหันขวาแต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากเงาของตัวเองที่สั่นเทาจากความกลัว เราควรจะออกไปจากที่นี่แล้วนะ เบนพูดขึ้นเสียงสั่น แต่เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร ต้าวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ดื้อรั้น ถ้ามันเป็นผีเด็กจริงๆเราจะทำยังไง มาร์คถาม เราจะเผชิญหน้ากับมัน ต้าวตอบด้วยความมั่นใจที่ดูเหมือนจะเกินจริง พวกเขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่คืบคลานเข้ามาในหัวใจพวกเขารู้สึก เหมือนกำลังถูกดึงดูด เข้าไปในความมืดมิด ที่น่ากลัวความเงียบสงัดในห้องเรียนถูกฉีกขาด ด้วยเสียงหัวเราะเด็กเล็กๆที่ดังก้องกังวานไปทั่วห้อง เสียงหัวเราะนั้นฟังดูไร้เดียงสาแต่กลับน่ากลัวจนขนลุกซู่ต้าวมาร์คและเบนยืนตัวแข็งทื่อมองไปรอบๆห้องด้วยความหวาดกลัวไฟฉายส่องไปยังมุมมืดของห้องแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ตั้งเรียงรายอยู่ มันกำลังเล่นซ่อนหากับเราอยู่แน่ๆ ต้าพูดขึ้นเสียงสั่น อย่าบอกนะว่า มาร์คเบือนหน้าหนี อย่าบอกว่าอะไร เบนถาม อย่าบอกนะว่ามันอยากให้เราเล่นเกมด้วย ต้าวตอบเสียงเบาๆเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้ตัวมากขึ้นจนพวกเขารู้สึกเหมือนถูกเด็กคนนั้นล้อมรอบพวกเขาหันซ้ายหันขวาแต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากเงาของตัวเองที่สั่นเทาจากความกลัว เราควรจะออกไปจากที่นี่แล้วนะ เบนพูดขึ้นเสียงสั่น แต่เราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร ต้าวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ดื้อรั้น ถ้ามันอยากเล่นเกมกับเราเราจะต้องเล่นให้จบ มาร์คเสริม แต่เราจะเล่นยังไง เบนถาม เราจะตามหามัน ต้าวตอบพวกเขาเริ่มเดินสำรวจห้องเรียนอย่างระมัดระวังไฟฉายส่องไปทั่วทุกมุมของห้องพวกเขาค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเรื่อยๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ต้าวถามด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวัง อย่าบอกนะว่า มาร์คเบือนหน้าหนี อย่าบอกว่าอะไร เบนถาม อย่าบอกนะว่ามันอยู่ข้างหลังเรา ต้าวตอบเสียงเบาๆทันใดนั้นเองพวกเขาก็รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ พัดผ่านต้นคอพวกเขาหันกลับไปมองอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่พบอะไรเลย มันหายไปแล้ว เบนพูดขึ้น หรือว่า ห้ามาร์คเบือนหน้าหนี หรือว่าอะไร ต้าวถาม หรือว่ามันกำลังเล่นสนุกกับเราอยู่ เบนตอบเสียงเบาๆความเงียบปกคลุมห้องเรียนอีกครั้ง พวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่คืบคลานเข้ามาในหัวใจพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้ามองโดยดวงตาที่มองไม่เห็นความเงียบสงัดปกคลุมห้องเรียนเก่าแก่ราวกับผ้าห่มหนาเสียงหัวเราะของเด็กที่เคยดังก้องกังวานได้หายไปแล้วเหลือไว้เพียงความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวต้าวมาก และเบนยืนตัวแข็งทื่อมองไปรอบๆห้องด้วยความหวาดกลัวไฟฉายส่องไปยังมุมมืดของห้องแต่ก็ไม่พบอะไรนอก อกจากเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ตั้งเรียงรายอยู่ มันหายไปไหนแล้วนะ ต้าวถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ อาจจะแค่เล่นซ่อนแอบกับเราเฉยๆ มาร์กตอบ แต่ทำไมมันต้องทำแบบนี้ด้วย เบนถาม อาจจะอยากให้เราเล่นด้วย ต้าวตอบขณะที่พวกเขากำลังยืนคุยกันอยู่นั้น เองพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าบนผนังห้องมีรอยมือเล็กๆสีแดงสดปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนรอยมือเหล่านั้นดูเหมือนจะเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ต้าวถามด้วยความตกใจ อย่าบอกนะว่า มาร์คเบือนหน้าหนี อย่าบอกว่าอะไร เบนถาม อย่าบอกนะว่ามันเป็นรอยมือของผี ต้าวตอบเสียงเบาๆรอยมือเล็กๆค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆจนกลายเป็นรูปร่างของเด็กชายคนหนึ่งเด็กชายคนนั้นมีใบหน้าซีดเซียวดวงตาสีดำสนิทและรอยยิ้มที่น่ากลัวอย่าเข้ามาใกล้ ต้าวตะโกนออกมาด้วยความกลัวแต่เด็กชายคนนั้นก็ยังคงเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆรอยมือเล็กๆของงอเขาค่อยๆเลื่อนไปตามผนังจนมาถึงหน้าของต้าว ช่วยผมเสียงเด็กชายกระซิบเบาๆต้าวรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับที่อย่าอย่าทำอะไรผมนะต้าวร้องขอแต่เด็กชายคนนั้นก็ยังคงยืนมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าทันใดนั้น เองภาพตรงหน้าของต้าว ก็เริ่มเบลอและทุกอย่างก็มืดลงความมืดปกคลุมห้องเรียนเก่าแก่ราวกับผ้าหามหนาต้าวรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาพยายามจะขยับตัวแต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ภาพของเด็กชายที่มีใบหน้าซีดเซียวและรอยยิ้มที่น่ากลัวค่อยๆจางหายไปต้าวต้าวเป็นอะไรไปเสียงของมาร์คและเบนซ์ดังขึ้นอย่างตกใจพวกเขารีบวิ่งเข้ามาหา หาต้าวผมผมเห็นต้าวพูดเสียงสั่นเห็นอะไรมาร์คถาม ผมเห็นเห็นผีเด็กต้าวตอบอย่าบอกนะว่าเบนซ์เบือนหน้าหนีอย่าบอกว่าอะไรมาร์คถามอย่าบอกนะว่ามันเป็นเรื่องจริงเบนซ์ตอบเสียงเบาๆพวกเขาส่องไฟฉายไปรอบๆห้องอีกครั้งแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติรอยมือเล็กๆบนผนังก็หายไปแล้วเหมือนไม่เคยมีมาก่อน มันหายไปแล้วมาร์คพูดขึ้นหรือว่า เบนซ์เบือนหน้าหนี หรือว่าอะไรต้าวถาม หรือว่ามันยังอยู่กับเราเบนซ์ตอบเสียงเบาๆพวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วห้องเรียนพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้ามองโดยดวงตาที่มองไม่เห็น เราต้องออกไปจากที่นี่ต้าพูดขึ้นเสียงแข็งแต่เราจะออกไปยังไงมาร์คถาม เราจะหาทางออกไปให้เจอต้าวตอบพวกเขาเริ่มเดินสำรวจห้องเรียนอีกครั้งพวกเขาค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่พบทางออก มันเหมือนกับว่าประตูทุกบานถูกปิดตายเบนพูดขึ้น เราติดอยู่ในนี้แล้วมาร์คพูดด้วยน้ำเสียง ที่สิ้นหวังไม่เราต้องหาทางออกให้เจอต้าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่นพวกเขาเดินวงเวียนอยู่ภายในห้องเรียนเป็นเวลานานจนกระทั่งมาถึงมุมหนึ่งของห้องพวกเขาพบประตูบานเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือนี่มันอะไรเนี่ยต้าวถาม อาจจะเป็นทางออกมาร์คตอบพวกเขาค่อยๆผลักประตูบานเล็กๆออกเมื่อเปิดประตูออกพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ภายในอุโมงค์มืด เราจะไปไหนกันเบนถาม เราต้องตามทางนี้ไปต้าวตอบพวกเขาเดินเข้าไปในอุโมงค์อย่างระมัดระวังความมืดมิดภายในอุโมงค์ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว หัวแต่พวกเขาก็ยังคงเดินต่อไปความมืดทึบปกคลุมอุโมงค์เล็กๆที่คดเคี้ยวไปมาต้าวมาร์ค และเบนเดินโซเซไปข้างหน้าด้วยความหวาดกลัวเสียงฝีเท้าของพวกเขากระทบกับผนังอุโมงค์ดังงอก้องกังวานราวกับจังหวะหัวใจที่เต้นระรัว เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเบนถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือไม่รู้สิแต่เราต้องหาทางออกให้เจอต้าวตอบกลับไปพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ภายในห้องมืดสนิท พวกเขาส่องไฟฉายไปรอบๆแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากผนังที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน นี่มันอะไรกันเนี่ย มาร์คถามเหมือนรอยขีดข่วนของเล็บเบนตอบทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆดังมาจากมุมมืดของห้อง ใครอยู่ตรงนั้นต้าวถามเสียงสั่นไม่มีใครตอบแต่เสียงร้องไห้กลับดังขึ้นเรื่อยๆพวกเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เสียงร้องไห้จนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าผนังที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ในความมืดมิดพวกเขาเห็นร่างของเด็กชายคนหนึ่งลอยอยู่ตรงหน้าผนังเด็กชายคนนั้นมีใบหน้าซีดเซียวดวงตาสีดำสนิท และรอยยิ้มที่น่ากลัวช่วยผมด้วยเสียงเด็กชายกระซิบเบาๆเธอเป็นใครต้าวถามผม ผมเป็นเด็กชายพูดเสียงเบาๆเป็นใครต้าวถามซ้ำ ผมเป็นคนที่นี่เด็กชายตอบเธออยากให้เราช่วยอะไรมาร์คถามช่วยผมออกไปเด็กชายตอบออกไปจากไหนเบนถามออกไปจากที่นี่เด็กชายตอบเราจะช่วยเธอต้าพูดแต่เธอต้องบอกก่อนว่าเธอเป็นใครและทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่มาร์คเสริม เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งแล้วจึงพูดขึ้นว่า ผมชื่อชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้วเธอจำอะไรได้บ้างเบนถามผมจำได้แค่ว่าผมโดนทิ้งไว้ที่นี่เด็กชายตอบใครทิ้งเธอไว้ต้าวถามเด็กชายไม่ตอบแต่รอยน้ำตาไหลอาบแก้มของเขาเราจะช่วยเธอต้าวพูดอีกครั้งแต่เธอต้องบอกเราว่าเราจะช่วยเธอได้ยังไงเด็กชายมองหน้าต้าวแล้วว่าพูดขึ้นว่าพาผมออกไปจากที่นี่ความเงียบสงัดปกคลุมห้องเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ต้าวมาร์ค และเบนยืนนิ่งราวกับรูปปั้นมองดูร่างของเด็กชายที่ลอยอยู่ตรงหน้าผนังดอ วยอความหวาดกลัวและสงสาร เราจะช่วยเธอได้ยังไงต้าวเอ่ยถามเสียงเบาๆเด็กชายเงยหน้าขึ้นมองต้าวด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า พาผมออกไปจากที่นี่เสียงของเด็กชายแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่เราจะพาเธอออกไปยังไงในเมื่อเราเองก็ติดอยู่ที่นี่มาร์คถามมีทางออก เด็กชายตอบแต่ต้องผ่านประตูแห่งความจริง ประตูแห่งความจริงคืออะไรเบนถาม มันคือประตูที่อยู่ลึกเข้าไปในโรงเรียนเด็กชายตอบถ้าพวกคุณผ่านประตูบานนั้นได้พวกคุณก็จะพาผมออกไปได้แล้วเราจะหาประตูบานนั้นได้ยังไงต้าวถามตามรอยเท้าผมมาเด็กชายตอบพร้อมกับชี้ไปที่ผนังบนผนังเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเล็กๆที่เรียงรายกันเป็นทางยาวพวกเขาตามรอยขีดข่วนเหล่านั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงประตูไม้บานเก่าที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือนี่คือประตูที่เธอพูดถึงใช่ไหมมาร์คถามเด็กชายพยัก กอหน้าเบาๆแต่ประตูนี่มันล็อกเบนสังเกตเห็น ใช้กุญแจดอกนี้เปิดเด็กชายยื่นกุญแจเล็กๆให้เต้าเต้ารับกุญแจมาแล้วลองไขประตูดูปรากฏว่ากุญแจเข้าล็อกพอดีไปกันเถอะเด็กชายพูด พวกเขาผลักประตูออกแล้วเดินเข้าไปในห้องที่อยู่ด้านหลังประตูภายในห้องเต็มไปด้วยรูปภาพเก่าๆของโรงเรียนและมีหนังสือเก่าๆวางเรียงรายอยู่เต็มชั้นหนังสือนี่มันห้องเก็บเอกสารมาร์คพูดขึ้นใช่แล้วเด็กชายตอบในนี้มีทุกอย่างที่พวกคุณต้องการรู้พวกเขาเริ่มค้นหาในห้องนี้จนกระทั่งพบหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนว่าประวัติศาสตร์ของโรงเรียนพวกเขาเปิดหนังสือเล่มนั้นอ่านและพบว่าเด็กชายคนนี้ชื่อว่าก้องเขาเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อนและเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุในโรงเรียนผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอต้าพูดขอบคุณก้องตอบแต่ผมยังคงติดอยู่ที่นี่เพราะยังมีเรื่องที่ค้างคาใจเรื่องอะไรมาร์คถามผมอยากให้คนที่ทำร้ายผมได้รับการลงโทษก้องตอบด้วยน้ำเสียงที่โกรธแค้นใครเป็นคนทำร้ายเธอเบนถามครูใหญ่ก้องตอบครูใหญ่หรือต้าตกใจใช่ครูใหญ่เป็นคนผลักผมลงบันไดก้องตอบแล้วทำไมถึงทำแบบนั้นมาร์คถาม เพราะผมเห็นเขาทำอะไรบางอย่างที่ผิด ก้องตอบเขาพยายามจะปกปิดความผิดของเขาแล้วเราจะทำยังไง ต้าวถามพวกคุณต้องเปิดเผยความจริงก้องตอบเพื่อให้วิญญาณของผมได้สงบสุขความมืดปกคลุมห้องเก็บเอกสารเก่าแก่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดต้าวมาร์คและเบนยืนล้อมรอบกองหนังสือเก่าพวกเขารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เราจะทำยังไงดีมาร์คเอ่ยถามเสียงสั่น เราต้องเปิดเผยความจริงให้คนอื่นรู้ต้าวตอบเพื่อให้วิญญาณของก้องได้สงบสุขแต่จะทำยังไงล่ะเบนถาม เราต้องหาหลักฐานมาร์คตอบหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าครูใหญ่เป็นคนทำร้ายก้องพวกเขาเริ่มค้นหาในกองหนังสืออย่างละเอียดจนกระทั่งพบสมุดเล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ด้านหลังชั้นหนังสือสมุดเล่มนี้เขียนด้วยลายมือของครูใหญ่และบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี่มันไดอารี่ของครูใหญ่ต้าพูดขึ้นพวกเขาเปิดสมุดเล่มนั้นอ่านและพบว่าในสมุดเล่มนี้มีการบันทึกเหตุการณ์ที่ครูใหญ่ผลักก้องลงบัน ไดอย่างละเอียดนี่ไงหลักฐานมาร์คพูดขึ้น เราต้องเอาสมุดเล่มนี้ไปให้ตำรวจดู เบนเสนอแต่ครูใหญ่จะทำยังไงกับเราต้าวถามด้วยความกังวล เราต้องระวังตัวให้ดีมาร์คตอบขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้นเองประตูห้องก็เปิดออกและครูใหญ่เดินเข้ามา พวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่ครูใหญ่ถามด้วยน้ำเสียงข่มขู่ เราพบหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นคนฆ่าก้องต้าพูดครูใหญ่หน้าซีดเผือดพวกแกอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีฉัน นี่คือหลักฐานต้าพูดพร้อมกับยื่นสมุดให้ครูใหญ่ดูครูใหญ่พยายามจะคว้าสมุดไปจากมือของต้าวแต่ต้าหลบได้ทันปล่อยมันไปเถอะเสียงของก้องดังขึ้นพวกเขาหันไปมองก็พบว่าร่างของก้องลอยอยู่ตรงหน้าประตู พวกคุณทำได้ดีแล้วก้องพูดขอบคุณที่ช่วยผม เราจะช่วยให้ความจริงปรากฏ ต้าพูด ไปกันเถอะ ก้องพูดแล้วร่างของเขาก็ค่อยๆจางหายไป พวกเขารีบวิ่งออกจากห้องเก็บเอกสารและไปแจ้งความกับตำรวจในที่สุดความจริงก็ปรากฏออกมาครูใหญ่ ถูกจับกุมตัวและวิญญาณของก้องก็ได้สงบสุขเสียทีเมื่อเรื่องราวทั้งหมดจบลงพวกเขากลับมาที่โรงเรียนร้างอีกครั้งเพื่อมาส่งวิญญาณของก้องเป็นครั้งสุดท้ายพวกเขาวางดอกไม้ไว้ที่หน้าห้องเรียนของก้องแล้วกล่าวคำอำลาขอบคุณที่ช่วยผมเสียงของก้องดังขึ้นเบาๆไม่เป็นไรต้าวตอบเราจะไม่ลืมเธอ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกจากโรงเรียนร้างไปด้วยความรู้สึกโล่งใจพวกเขารู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและวิญญาณของก้องจะได้พักผ่อนอย่างสงบสุขเสียทีแสงอาทิตย์ส่องสว่างเข้ามาในโรงเรียนร้างหลังเก่าบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมิด และน่ากลัวกลับกลายเป็นสดใสและอบอุ่นเสียงนกเจี๊ยบร้องเจื้อจะแจวราวกับกำลังร้องเพลงเฉลิมฉลองต้าวมาร์คและเบน ยืนมองโรงเรียนร้างด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลายพวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของมิตรภาพความกล้าหาญและความยุติธรรมแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวมากมาย แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะความกลัวนั้นได้และช่วยเหลือผู้อื่นได้สำเร็จ